FC ทุกท่านครับวันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
มีเรื่องอะไรครับที่เราต้องมาไลฟ์สดให้ FC เป็นเรื่องที่อันตรายมากสำหรับพินัยกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าลูกบุตรนอกสมรสอะค่ะเขาทำพินัยกรรมหรือเขาเรียกว่าเป็น
สัญญาใช่ไหมหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะเหมือนเป็นข้อตกลงภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเนี่ยเงินเยอะก็มีปัญหาเรื่องเงิน
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นแม่แบบสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศว่า ถ้าทำงี้มีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมอ่ะลองอ่านให้ฟังไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผม
ค่ะ ตามเอกสารที่ลูกค้าส่งมาให้ทางคุณชัยตรวจสอบนะคะ
เช็คเสียง ครับ
ก็คือเอกสารนี้เป็นคำรับรองจากบุตรนอกสมรสเกี่ยวกับสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สมบัติทรัพย์มรดก
ครับ ห มายความว่าที่เรารู้
โดยไม่แบ่ง
เขามีลูกด้วยแล้วเขามีลูกติดด้วย ต่างคนต่างเขาก็มีลูกติดเนี่ยคนไทยก็มีลูกติดด้วย นะครับคนนู้นก็มีลูกติดด้วยต่างคนต่างมีลูกเนี่ยเรามา fighting แล้วมาฟังใน FC นะไอสัญญาเนี่ย บ้าบอคอแตกครับเพราะฉะนั้นมาฟังเป็นอุทาหรณ์ไว้ครับผมมา
ค่ะ พวกเราซึ่งเป็นบุตรนอกสมรสของ นายเอ
ครับ
และ นางบี
ครับ
ขอให้ความยินยอมอย่างไม่อาจเพิกถอนได้ เพื่อให้คู่สมรสทั้งสองสามารถใช้สิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สินร่วมกันภายหลังการเสียชีวิตของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยไม่ต้องแบ่งมรดกในทันที
อือฮึ ครับ โอเค
พวกเราบรรลุนิติภาวะและได้ลงนามในหนังสือโดยสมัครใจ โดยเราเข้าใจดีว่าฝ่ายที่มีชีวิตอยู่ต่อไปจะมีสิทธิ์ถือครองทรัพย์สินทั้งหมด
ครับ
ไว้ก่อน จนกว่าจะถึงแก่กรรม
ครับ
หากนาง A นาง B มีชีวิตยืนยาวกว่าจะย้ายออกนอกประเทศ ความยินยอมนี้ยังคงมีผลบังคับใช้สำหรับทรัพย์สินของนาย A ที่ยังคงถือครองอยู่โดยเธอ
แบบหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าเมียตาย AB ลูกค้าเราไม่เข้าใจหรอกถ้าสามีตายปุ๊บก็ภรรยาดูแลต่อ
ค่ะ
ถูกต้องไหมแต่ถ้า สามีตายภรรยาก็ดูแลต่อ
ค่ะ
อันนี้ข้อแรกนะ A B เขาไม่ลูกค้าไม่เข้าใจหรอก
ค่ะ
พูดอย่างนี้เนาะโอเคครับ
ค่ะ หากภรรยาย้ายไปอยู่ต่างประเทศจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงหรือ แจ้งเกี่ยวกับทรัพย์สินดังกล่าวอีกครั้ง
ครับ
ค่ะ
ก็หมายว่าเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินเงินเก่าไงต่อ อ่านต่อ
ค่ะในเนื้อหาประมาณนี้ค่ะก็จะมีการลงนามค่ะ
คือเขาเขียนงงมากอ่ะ
ค่ะ